สวัสดีครับ ทำความรู้จักกับคัลแลนพี่จองนะครับสำหรับผมน้องสองคนนี้ก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่เราเองเอาตรงๆคือก็ไม่ได้รู้จัก แต่พอได้ยินชื่อเสียงของเขาทั้งสองคนบ่อยๆ เราก็เริ่มเข้าไปดูแล้วติดตาม ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงดัง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักคุณคัลแลนกับพี่จองนะครับสองยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวช่อง Cullen HateBerry นะครับเป็นใคร สวัสดีครับ3นาทีรู้เรื่องโดยผมนะครับจตุพิธ ศุภกิจหรือแก่นมายอง จะคุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีนะครับ
บริษัทมายองจำกัด เป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและซัพพลายสินค้าให้กับบริษัทห้างร้านและโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในโรงงานสำนักงานเครื่องมือช่างอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟโคมไฟ
มาทำความรู้จักพี่จองนะครับสองหนุ่มยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวช่อง Cullen HateBerry นะครับว่าเป็นใคร เนื่องจากว่าคลิปวิดีโอของน้องทั้งสองคนนั้นค่อนข้างมีความสุภาพ แต่ว่ามีความเฮฮาน่ารักจริงใจนะครับ เพราะเป็นแบบที่เขาไม่ได้ปรุงแต่งเลย แล้วก็ตามภาษาของคนเกาหลีที่ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญภาษาไทยมากนัก เป็นสิ่งที่ทำให้คัลแลนและก็พี่จองนะครับ กลายเป็นที่รักและก็ค่อนข้างที่จะทรงอิทธิพลมากๆเลยนะครับในโลกโซเชียลขณะที่กรมอุทยานยังติดต่อให้เขาทั้งสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ซึ่งผมมองว่าทั้งสองคนนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างตัวตนและก็สร้างช่องยูทูบเบอร์ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องตะโกนหรือว่าทำเรื่องห่ามๆเสมอไปนะครับ เพราะความจริงแล้วการที่เป็นตัวตนของเราด้วยคลิปวิดีโอที่เป็นแบบของคัลแลนและก็พี่จองนะครับ มันก็ทำให้โด่งดังและก็เป็นที่ประทับใจของด้อมนะครับเขาก็สามารถสร้างแฟนคลับขึ้นได้ ดังนั้นผมอยากให้น้องๆนะครับที่ต้องการเดินมาในช่องทางที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือสร้างตัวตนนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องไปในทิศทางเดียวนะครับ เราสามารถลองเข้าไปดูคลิปและศึกษาจากคัลแลนพี่จองครับ ทีนี้เรามาดูว่าประวัติของเขาเป็นยังไงลูกคัลแลนหรือพักกีดึก อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าออกเสียงผิดพลาดนะครับ อายุ 33 ปีนะครับ เดิมเขาเป็นดีเจเป็นโปรดิวเซอร์ในสายที่ว่าเป็น EDM สายแดนนะครับ ชื่อวงว่า Hateberry แล้วสมาชิกอีก2คนคือเคอร์บี้แล้วก็ฟิโน่นั้นโดยพี่คัลแลนและก็เพื่อนเขาเองนั้นมีความสนใจที่จะมาทำงานในประเทศไทย รวมถึงเปิดกิจการกินดื่มที่ประเทศไทยจนกิจการและงานเพลงได้รับการตอบรับที่ดี แต่ปัญหาก็คือว่ามีวิกฤตโควิดจึงทำให้ร้านของเขาปิดตัวไปครับ นอกจากร้านกินดื่มสไตล์นี้แล้วคัลแลนยังเป็นนายแบบและยูทูบเบอร์ควบคู่ไปด้วยครับ ซึ่งทำให้งานที่ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีงานต่อเนื่องเป็นเวลา 3 ปี แล้วเขาก็ใช้ทักษะหน้ากล้องนะครับ เข้าไปเรียนภาษาไทยเพื่อต่อยอดผันตัวเองเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นแบบอย่างสำคัญสำหรับน้องๆที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ถ้าต้องการหาตัวตนแบบที่ถูกต้องเหมาะสม ลองไปศึกษายูทูบเบอร์2ท่านนี้ ตัวผมเองก็เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่นะครับ ก็พยายามศึกษาจากสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี้ยเพื่อเอามาต่อยอดแล้วทำให้ดีขึ้น ส่วนพี่จองนะครับก็เป็นพี่ชายใจดีนะฮะอายุ 33 ปีเช่นกัน จุดเริ่มต้นก็คือมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเป็นพี่จองเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจเกาหลี หลงรักไออาหารและวัฒนธรรมไทย จึงถูกชักชวนด้วยคัลแลนให้มาทำวิดีโอท่องเที่ยวด้วยกัน จุดที่ทำให้คนรักในตัวพี่จองนั่นคือความเป็นออปป้าครับซึ่งแปลว่าพี่นะครับออปป้าเนี่ยผมก็เพิ่งทราบ พร้อมรอยยิ้มที่จริงใจแล้วก็คัลแลนนั้นเคยให้นิยามพี่ชายคนนี้ว่าเป็นคนไม่เคยโกรธเลย หรือไม่เคยโมโหสักครั้ง จึงได้ชวนมาทำงานด้วย และสามารถเป็นอีกหนึ่งคนที่ผนึกกำลังให้ทำให้ช่องยูทูบเบอร์อันเนี้ยมีพลังและก็มีแฟนคลับติดตัวมากมายครับ และผู้ติดตามนั้นก็ตกหลุมรักน้องทั้งสองคนนี้ด้วย ยังไงขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ จากไทยรัฐและก็รูปภาพจากไทยรัฐด้วยนะครับ ถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิป 3 นาทีรู้เรื่องนั้นมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากสนับสนุนสินค้าของทาง 3 นาทีรู้เรื่องด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆเพื่อ